ฝนตกหนักค่ะเพื่อนๆ นี่ต้นมะกรูดนะคะ นี่ค่ะ นี่สวนเรานะคะ โตแล้วค่ะเพื่อนๆ โอ้จะท่วมสวนไหมเนี่ยนะคะ ฝนตกหนักมากเลยค่ะตอนนี้นะคะ โอ้ นี่ค่ะเพื่อนๆตกหนักจริงๆนะคะ นี่ต้นนกน้อยค่ะ จะท่วมสวนเราไหมเนี่ยต้นมะนาวนะคะเพื่อนๆ กำลังงามค่ะมะนาวนะคะ มีมะนาวมะกรูดแล้วก็ ตะไคร้นะคะมีข่าด้วยค่ะ นี่พริกกำลังติดลูกค่ะเห็นไหมคะสวยค่ะ กำลังดกด้วยนะคะมีหลายต้นเลย มะละกอค่ะเราปลูกไว้นะคะ ก็ต้นพริกค่ะเพื่อนๆ โอ้น้องต้นข่านะคะ ต้นข่านะคะ ดูต้นข่านิดนึงนะคะ เพื่อนๆเห็นไหมคะ นี่ต้นข่า โอ้ฝนตกหนักจริงๆนะคะเนี่ย นี่มะละกอเราปลูกไว้นะคะต้นนี้คือพันธุ์ดกมากนะคะ เป็นลูกยาวๆค่ะตำอร่อยมากค่ะพันธุ์นี้นะคะ แล้วขึ้นเบี้ยขึ้นเต็มเลยนะคะเพื่อนๆ ใครอยากได้พันธุ์นะคะ คอมเมนต์ไว้นะคะ เพื่อจะเพื่อนๆอยู่ใกล้จะได้ส่งให้นะคะ คือเบี้ยเบี้ยมะละกอขึ้นเต็มเลยค่ะเพื่อนๆตอนนี้ฝนตกหนักนะคะ พูดอาจจะไม่ค่อยได้ยินเสียงเท่าไหร่ ได้ยินแต่เสียงฝนค่ะ โอเคค่ะโอ้ยตกหนักเลยค่ะเนี่ย ไม่รู้จะท่วมหรือเปล่านะคะ